โด ขึ้นสูงทำไมวะ โด โดโดโด โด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  โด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  อะไรวะเนี่ย สวัสดีค่ะ คุณหมอเอมิลี่ค่ะ วันนี้ต้องเรียบร้อยนิดนึงนะคะ เพราะว่าเจอพี่เจอ เอามาอ่อยอะสิเอามาอ่อยอะสิแกจะตกไอ้คาร์ลเลยใช่ไหมล่ะ ความคิดใครวะ แหมทำเป็นจำไม่ได้ ก็คนละลาแถวนี้ไง พี่คาววัดเออคาวก็คาวอ้าว คืออีกคือพี่คาวคะ ไม่ทราบว่าพี่คาวถูกเหยียบเล็บขบที่อีหรือเปล่าคะ เสียงเหย่เกมากเลยวัดแล้วนี่ลงมาข้างล่างทำไมเนี่ย มาถ่ายรูปนี่คะ เอาถ่ายสักทีสิคะพี่โจ จะถ่ายไม่ถ่าย ถ้าไม่ถ่ายหนูถ่ายก่อนนะคะ เออ กำลังปวดเลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> ก็นานนะเนี่ย เอาเอาไง จนพี่คาวตั้งศาลพระภูมิแล้วแก ยังไม่ถ่ายอะยังไม่ถ่ายนี่ ฉันก็ค่อยๆกระตือไปนะแก จะถ่ายเมื่อไหร่ก็บอกว่า จะถ่ายไหมเนี่ย ไม่ถ่ายฉันจะได้ไปปั่นไฟข้างบนแล้วอะเอ๊ะ หรือว่าฉันจะไปปั่นกับพี่คาวดี เอ๊ะ พี่คาวอยู่ตรงนั้นน่ะ ฉันจะต้องไป
ถ่ายแล้วครับทุกคน
เออ ถ้าสวยมากเลยค่ะ ยองยองเดาเลยว่าแก แต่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  What เฮ้ย ตีเงา ตีเงาพี่โอ้โห แล้วอยู่ตรงนี้แกใกล้มากใกล้มาก มาร้ายหรือมาดี มาดีหรือมาร้าย มานะมาดีปิติตูชัยหรือเปล่าแกเออ ลากยาวเพื่อ นั่นสิ <laughs> ไม่เป็นไรนะใจเย็นๆก่อน เผื่อเขาจะใจดีแก เราก็มาปั่นต่อหน้าเขาเลย เอ๊ะ ยังไง ยังไงดีวะ หรือว่าเราจะต้องไปช่วยพี่คาวข้างในก่อน ใช่ใช่ไม่งั้นพี่คาวจะเจ็บหนักมาก เราจะต้องไปฮัลโหลโอ้โหใกล้เลยเฝ้าเฝ้าเฝ้า
มีคนเข้ามาวะ จะมาขโมยคาร์ลที่รักของฉันหรือไงฮะ
คือหนูอยากได้พี่คาวเออไม่ใช่ค่ะ คือหนูอยากจะหยิบเงาของพี่คาวอ้ายตายแล้วตากูทำไมแล้วใครวิ่งเข้าไป โอ้โห ไปเจอเต็มๆกับดาบยาวสามสิบหกเมตรของพี่โจลาก่อยนะแกคุณหมอคนนั้นนะแล้วฉันจะไปหาพี่คาวก่อน พี่คาวค่ะ พี่คาว
ไอ้เกาไปอยู่ไหนไอ้เกา
อยู่นี่ครับ อยู่นี่ ช่วยด้วยครับ
พบแล้วอีศพคาวปลาตากแห้ง
ฮะ อะไรวะเนี่ย อ้าว มีคนเข้าไปช่วยไม่เป็นไรนะอวอต นั่นไงแก ฉันว่าแล้ว คุณหมอคนนั้นไม่น่ารอด อ่า พี่คาว นี่ซูดูบี แกไปช่วยคุณหมอคนนั้นเร็ว เดี๋ยวพี่คาวอ่ะ ฉันช่วยเอง ไม่ไม่ไม่ฉันไม่อยากไป <laughs> งั้นเตรียมทำศพเลยแกอ๋อนปะปะใช่เย่เอาปฏิเทเทนะโอ้โห เจ้าภาพมาเอง เจ้าภาพที่ทำศพบ่อยที่สุด ไม่ใช่พี่ตุ่นแต่เป็นไออีบ <laughs> โอ้ยแล้วเพื่อนฉันหวังว่าเพื่อนเราจะเข้าไปช่วยได้ นั่น นี่ไปสองเลยเหรอ พี่ข้าวก็ไป สะดือบีก็ไป ยังไงก็รอดอย่างน้อยพี่ข้าวก็ต้องใช้ความหล่อตัวเองในการที่แบบสวยผม
เออโชว์ครับ ปล่อยคุณหมอเถอะครับ
<laughs> แล้วไปอีกหนึ่ง ตายแน่ตายแน่เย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 ่ตาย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 สภาพน้องนีไม่ต่างกันแล้วน้องนีคนสุดท้ายอย่างฉันจะอยู่ยังไงวะแกเอ้ย <laughs> ไม่ใช่แค่น้องนีพี่ข่าวก็ไม่วะแกกับศาลพระภูมิไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าคุณหมอไม่น่าทันแล้วว่าแล้วฉันเอาไงดีวะอ้าวตื่นกันหมดเลยแล้วก็ถูกปาดคอด้วยดาบยาวสามสิบหกเมตรอีกแล้วนะจ๊ะคุณสะดือบีคือคุณสะดือบีคะคุณมีฝาท่อทำไมไม่กันล่ะคะ กันไม่ทันจริงๆค่ะคือดาบมันยาวมากโอ้ยแบบนี้เดี๋ยวฉันจะต้องไปช่วยเองนะจ๊ะเออคือคือคือแบบว่าพี่พี่พี่เจอค่ะอย่าอย่าอย่าเพิ่งมาได้ไหมเอ่ยไปไกลๆไปไกลๆพี่ข้าวรอนิดนึงจะมากูจะไปกูกูอีกแล้ว ดาบยาวสามสิบหกเมตรมากนี่สะดือบีไปเจอกันที่หน้าปากซอยนะแกดาบยาวขนาดนี้สู้ไปฉันไม่ไหวจริงๆว่ะแกเอ้ยถ่ายรูปฉันอีกเป็นไงอะสวยไหมล่ะสวยในซอยสวยที่สุดในไม่แพ้แกก็จะจะมันก็ไม่เออไม่โดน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 แบบนี้ก็ต้องไปติดในตาติดในตัดวิ่งไปวิ่งไปแกวิ่งไปแกติดถังอีกอย่าติดถังตอนนี้ไม่ไม่ไม่ฉันไม่ต้องการฉันไม่ต้องการฉันลงก่อน ฉีดยาแป๊บ มาสิ เรียกใครมาวะ พี่เจ้าเหรอไม่คนนั้นไม่ต้องมา คือแบบว่า คือแบบไม่ไหวแล้วว่ายน้ำดูปะการังแป๊บนึงก่อนได้ไหมแกเอ้ย คือแบบ อยากกลับบ้าน เจ็บหนักจริงๆเอาไงดี ว่ายน้ำไปเลยทุกคนคะเอมิลี่จะกลับบ้าน เอาไงดีวะ พี่โจ จะมาหรือเปล่าอุ้ยเจ็บอยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่ขอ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 ฮิวตัวเองแป๊บนึง แล้วนั่นใครล้มอ่ะ สะดือบี สะดือบีใจเย็นๆพี่โจ เห็นเหรอเห็นเหรอหัวหัวหัวมันเหลื่อมเหรอหัวมันเหลื่อมเหรอโอ้โหเอาซิเออบิงมาจุกเรือก็มาเฟย
อยู่เดี๋ยวนี้นะคุณเอมิลี่
อยู่ทำไมอ่ะอยู่ที่ก็เหรอหยุดไปก็โดนตีหัวเป็ดติแกดามยาวสามสิบหกเมตรด้วยอ่ะโอ้โหบิกี้ซับอะไรซับอะไรไป เดี๋ยวก่อนถึงไปวันไม่ทันว่ะต้องกลับไปว่ะเออขอไปเล่นตรงนั้นได้ไหมอ่ะมันปีสักสองไม้ ไม้หายไปไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตายแล้วสวยยิ่งกว่าเดิมอีกแกเอ้ยกูวิ่งก่อนกูวิ่งก่อนตรงนี้ตรงนี้น่าจะมีไม้ ไม้หายไปไหนหมดอ้า ใครเอาไม้กูไป ก็อย่างนี้แหละค่ะ ชีวิตของโอชินน้อยๆ <laughs> ถูกกระทำอย่างเดียวเลยว่ะแก โอ้ยพี่โจ มาพักตรงนี้นะครับ มาพักให้สุขใจ <laughs> พักแน่ค่ะ หนูพักยาวเลยเนี่ย นี่เพื่อน ไม่ต้องช่วย ตอนนี้ยังไม่พร้อม พักเหนื่อยแป๊บ วิ่งมาไกลเหลือเกิน แล้วพี่โจ ไปใส่อะ เอ๊ะ ไม่เฝ้าอะแก ไปไหนเนาะแล้วเพื่อนเราวิ่งมาช่วยอะ <laughs> คนหล่อ คนหล่อมาโดนตีหนึ่งที <laughs> อุ้ยแล้ววิ่งติด วิ่งติด ไม่ไม่โอ้โหเกือบโดนไปเมื่อกี้ ดีนะดาบยาวไม่ถึงเรา เดี๋ยวก่อน ขอเข้าแป๊บ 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 โอ้โหแล้วตามมา แล้วตามมาแบบนี้ เขาวนกลับ หลบดาบยาวสามสิบหกเมตรของพี่โจไปได้จ้า โอ้ยโดนตีไปหนึ่งที ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ขอล้ม ขอล้มที่อื่น เออ ล้มในโลกแห่งความเป็นจริงก็ได้แก เอมิลี่ เออ แกลอยมาอย่างนี้เลยเหรอวะ ฉันนึกว่าผีนะเว้ย เดี๋ยวก่อน คือตอนนี้ฉันนั่งอีกแล้วเหรอ เออ ฉันจะวิ่งไปตายที่อื่นก่อนได้ไหม อย่าเพิ่งอวด แม่ ภาพถ่ายชีวิตมันสั้นแล้วเหลือเกิน <laughs> ฉันเดินเหมาอีกแล้วแน่เลย ไม่เป็นไร ปล่อยไปปล่อยไป ขอพักอีกแป๊บหนึ่งก่อน <laughs> นั่งตรงนี้ได้พักบ่อยเหลือเกิน มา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 สงสัยพี่โจเขาหมั่นไส้ว่าแกจุกนานไปนิดนึง <laughs>
คุณเอมิลี่ครับ คุณต้องไปก่อน เพราะคุณทำให้เล็บขบที่เท้าของผม มันระบมอีกแล้ว
วิ่งนานละสิ <laughs> ที่หลังก็ถอดรองเท้าก่อนก็ได้นะคะ คือแบบว่า <laughs> นี่ เก้าอี้เนี่ยฉันจองนะ นั่งบ่อยเหลือเกิน <laughs> แล้วตอนนี้คือไม่ต้องมาช่วยกันแล้ว คือฉันกำลังจะไปแล้ว และฉันกำลังจะตายแล้ว และฉันก็ ไม่ตายว่ะ โอ้โห รอดเฉย สะดือบี สะดือบี เธอเป็นคนดีที่สุดเลยอะ แล้วตอนนี้มันตามฉันมาอยู่ป่ะ โอ้โห ฉันเจ็บอีกแล้ว ฉันเจ็บอีกแล้ว ดีไม่ล้ม ดีไม่ล้ม ขอฉีดยาแป๊บก่อน เอ้า หายไปเลยว่ะ เฮ้ย เอ้า ตีฉันอีกแล้ว ถามจริงเธอชอบอะไรในตัวฉันเหรอจ๊ะพี่โจจ๋า
ชอบที่ทำให้เล็บขบมันระบมนะครับ
ไปเลย แบบนี้ฉันก็จะไปตายที่อื่น มามา อุ๊ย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  มี มีพอดีเลย ไปแล้วจ้า ไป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  เดี๋ยวฮิวให้ เดี๋ยวฮิวให้ เดี๋ยวฉันจะต้องล้มแล้วนะแก นับถอยหลังเตรียมล้มมาแก มา แต่ฉันขอฮิวสะดือบีก่อน สะดือบี แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงฉันมีฮิวเร็วฉันมีฮิวเร็วโอเคเธอเสร็จแล้วเธอเสร็จแล้วแต่เธอก็นั่งพับเพียบอยู่นะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไปหาที่ล้มก่อนที่ล้มเออแบบว่าปิดมิดชิดหน่อยอะไกลไกลไกลๆเอาแบบไกลไกลไกลๆเลยเออไกลสุดๆเออล้มตรงนี้แหละสวยมากเอ้าแล้วแกก็ล้มคู่ด้วย สุดยอด ไม่เป็นไร ฉันมีลุก ฉันมีลุกไว้ข้าวเธอปั่นไปเลยนะคือแบบว่าไม่ต้องสนใจชะนีน้อยๆสองตัวนี้นะคือฉันมีลุก คือแบบว่าไอ้คาว แกโดนลุมสกรรมอยู่ใช่ไหมเนี่ย <laughs> อย่าแล้วนะครับอย่านะครับพี่โจพี่โจไม่ครับกระโดดครับตึงครับเกี่ยวกับมาริโอ ฉันก็มโนไปไกลแล้วแกเอ้ยเดี๋ยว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 ฉันเดี๋ยวฉันหิวให้นะรอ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 ใจเย็นเย็นเย็นไม่ต้องไอ้บ้าฉันเป็นหมอฉันเป็นหมอแกจะเป็นลุมฉีดทำไมวะเนี่ยโอ้ตาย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 ฉันจะต้องฉีดให้พวกเธอก่อนใจเย็นเย็นนี่แกเข็มเท่าไหร่เลยวะเนี่ยโอ้ตาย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 โอเคเหลือใครเหลือใครเหลือใครสะดือบีสะดือบีเอาให้สุดเอาให้สุดให้เต็มแม็กให้หายทันทีเลยนะจ๊ะ โอเคเหลือโอ้ยไอ้บ้า พอ I am a โมฮอหีบโมมาออ่างโม <laughs> ไม่เพี้ยนเป็นมอมอแล้ววะเนี่ยเดี๋ยวก่อนไอ้แกมันตามมามันตามมา เดี๋ยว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 โอ้โหนี่ฉันใช้เวลาในการที่แบบจะฮิวคนอื่นนี่เยอะขนาดนี้เลยวะเนี่ย เฮ้ยฉันจะต้อง ไป ปั่นไฟซะหน่อยวะแก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ คือตอนนี้นี่ฉันหาของก่อนแป๊บนึงได้ไหมแบบหาไอเทมทิ้งไว้ก่อนอะไร ไม่มีอะไรค่ะ ตามมาเหรอ ตามมาเหรอตามมาสิตามมาก็ตามมาพี่โจจ้าพี่โจจ้า พี่โจจะมาหรือเปล่าอ้าวจะใช้ไพ่มาใช่ไหมอะกำลังหมุนไพ่เลยปิ๊บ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 อ้าว พวกนี้เขาหนีกันแล้วแก แล้วฉันก็ไม่ใช่ผิดทาง โอ้โหโดนฟรีเลยแกเอ้ย ไม่น่าเลย ฉันว่าฉันจะใกล้ล้มแล้วแหละ แต่เดี๋ยวก่อน มาฮิวแป๊บเอาข้าว เออ คุณเป็นไรหรือเปล่าครับอะข้าวข้าวหนีไปก่อนก็ได้ฉันฮิวแป๊บเดียวเองฉันฮิวไอ้ข้าวแกต้องหนีไป โอ้ยมามุดอะไรตรงนี้เหรอพี่โจก็ฟันแกคอขาดหรอกโอ้ยตายแล้วไหนแล้วโอ้ยเอาเอาข้าวเอาข้าวข้าวข้าว ทำเนียนทำเนียนทำเนียนฉีกออกมาก่อนฉีกออกมาก่อน โอเค อย่างน้อย พี่โจ เขาก็ แบ่งกระจายความเจ็บปวดเท่ากัน <laughs>
โอเควิรอยเท้าพี่โจอะ เราก็ จะไปเครื่องนั้นดีไหมแกมันเหลือเครื่องเดียวหรอวะเครื่องกลางอะ เดี๋ยวก่อนนะใจเย็น นะเขาแกไม่เลิศแล้วพี่โจอะเขาใจดีกระจายความเสี่ยงให้ทุกคนเลยแกเอ้ย แล้วฉันควรจะต้องไปช่วยไหมอะเอา เอาไม่อุ้มอะ เอาไม่อุ้มอะนะ เขา นายไม่ได้นั่งเก้าอี้นายแพ้นะ <laughs> คนอื่นเขานั่งเก้าอี้กันเป็นสองครั้งแล้ว เขาเอ้ยเอ้ย หรือว่าพี่โจเปลี่ยนใจพี่โจเปลี่ยนใจแน่เลยนี่ไงพาคาวมาแล้ว what นี่มันคืออะไร นี่ฉันไว้ใจคนผิดเหรอนี่ ไหนล่ะ พี่โจ ที่พี่โจกระจายความเสี่ยง กระจายความเจ็บปวดให้กับทุกคน พี่โจต้องแบบ <laughs> ให้ความเท่าเทียมกันสิคะทำไม ทำไมปล่อยเขาอะไอ้ข่าวแกวิ่งหนีไปไหนแกมาหิวฉันเดี๋ยวนี้เลยแกไม่ต้องกลัว What นั่นไงคนที่กลัวจะต้องเป็นฉันเพราะว่าฉันนั่งสองรอบแล้ว <laughs> เตรียมตัวเลยครับเตรียมตัวครับรัดเข็มขัดนิรภัยของท่านด้วยนะคะ สายการบินนครสวรรค์แอร์ไลน์จะบินไปยัง ไปไหนดีวะเนี่ย <laughs> กลายเป็นพี่เผือกแล้วเจ้าพี่เผือกอยากจะเผือกทุกอย่างเลยอยากจะรู้จังเลยว่าชะนีคนนั้นไม่น่ารอดแล้วใช่ไหมเอาไอ้คาว ไอ้คาวแกโดนตีอีกแล้วเหรอ ฉันว่าแกเนี่ย เขาจะเอา นี่ นั่งได้ยังอ่ะพี่โจสองมาตรฐานจริงๆเลยอ่ะอ้าวพาคาวไปนั่งนั่งไม่นั่งคาวจ๋านานๆทีที่จะเจอเจอคาวเพราะฉะนั้นคาวจะต้องเปิดไฟตรงนี้นะจ๊ะ กับฉันเพียงสองคน
ฮะ
แกปั่นได้ด้วยเหรอเปล่าฉันจะดูคาวปั่นปั่นอะไรวะไอ้นี่มาปั่นอะไรกันสองคนตรงนี้ปะเนี่ย แล้วน้องนีล่ะโอ้โหสะดือบีอยู่ตรงนั้นแล้วโอ้โหไม่ฟังกันเลยอ่ะคาวแกจะหนีไปไหนเนี่ยแกมาปั่นตรงนี้เลย แล้วโจแกกินอะไรวะเนี่ย กินข้าวดูข่าว คือ โอ้ยตายแล้วคือ เผือกอยากจะไปกั้นกลางระหว่างเขาจังเลย <laughs> พี่เผือกแกหาเรื่องเหรอ <laughs> ไม่ก็ได้คือเผือกอยากจะรู้ว่าความเป็นไปว่าน้องดีเขาจะรอดหรือเปล่าแค่นั้นเอง และนี่ก็คือชะตากรรมของสะดือบี
เอาหรือยังโอ้โหเอาอะไรวะเนี่ยแล้วแกนั่งทำอะไรตรงนั้นเนี่ยโอ้ my god ยังไม่เอา มาทำอะไรหนูเนี่ยคือพี่โจคะทำไมไม่กลับไปหาพี่คะทำไมไม่ปล่อยสองแล้วทำไมต้องจับหนูกลับบ้านหนูไม่เข้าใจ
เออพี่เผือกก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน คืออะไรเนี่ยอะไรเนี่ยทำให้เราไว้ใจแล้วก็มาทำอย่างนี้กับเราเอาไอ้คาวแกไม่เสร็จ ไอ้คาวปล่อยผู้หญิง พี่โจครับคาวปล่อยผู้หญิงครับไหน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 มาแกปล่อยผู้หญิงก็แกต้องโดน
ข้าวเหรอ
เปล่าสะดือบี
เออ
อุ้ย ไปแล้วอ่ะ น่าจะบินไปแล้วแล้วคาวคาวคาวแกไปไหนคาวแกจะไปไหน ผมจะพายเรือออกครับตอนนี้ <laughs> ผมไม่ไหวจริงๆ ผมจะพายเรือออกแล้วครับ คือแบบว่าพี่โจพี่โจผมผมผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องออกผมต้องหาทางออกก่อน แล้วตอนนี้พี่โจดัก พี่โจดัก แล้วยังไงแล้วอ้าว แล้วพี่โจนะคะ คือมาส่งจูบอะไรตรงนี้วะเนี่ย เอ้า ไปรู้ไงตรงนั้นนะเขาโอ้โหใช้ท่ายากอีกหมุนบิดชิมขีม แล้วนี่อะไรจุ่มนมเหรอ เอ้าแล้วไปไหนอีกอะเลอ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  ที่นี่จะมีเพียงเราสองคนครับพี่โจครับโอ้โหนี่มันเป็นประเพณีใช่ไหมโจคาจะต้องถ่ายรูปก่อนออกแล้ว เห็นหน้ากัดผมหรือเปล่าครับ ไม่มี เอ้า ไอ้สองคนนั้นเข้าไปไหนอะเอ้าเข้าไปข้างในเหรอเข้าด้วย
วัด เติดเติดเติดพี่เผือกห้ามเข้าพี่เผือกห้ามเข้า
เออไอ้สองคนนั้นเข้าไปทำอะไรกันอะแกมันเข้าไปทำอะไรกัน What the fuck
เห็นแต่โจน้อยอะ นี่
โจน้อยเขาก็อยู่กันตรงนี้ใช่ไหมอะ แล้วเขาทำอะไรกันอะ คือทำอะไรไม่รู้แต่เสียงดังมากเลยอะ มโนกันเองนะลูก